คุณฉันขอร้องนะคะ อย่า complain พวกเราเลยนะคะ
แฟนคุณเกิดอุบัติเหตุ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะอาหารของคุณ
นี่ฉันรอ2 ชั่วโมงแล้วนะ คุณขับรถอ้อมโลกที่ไหนมาฮะ อาหารเย็นหมดแล้ว แล้วฉันจะกินยังไง
เออขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
เดี๋ยวก่อน นี่คุณจะไปไหน ขอโทษแค่นี้มันจะจบเหรอ คอยดูนะ ฉันจะคอมเพลนคุณ พฤติกรรมของคุณอ่ะมันแย่มาก
เออคุณคะ พอดีว่าแฟนฉันเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตอนเนี้ยอยู่ที่โรงพยาบาล ฉันก็เลยต้องมาส่งของแทน คุณฉันขอร้องนะคะ อย่า complain พวกเราเลยนะคะ
แฟนคุณเกิดอุบัติเหตุ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน นี่ฉันไม่ต้องกินข้าวหนึ่งยังไง แฟนคุณจะเป็นจะตายมันก็เรื่องของคุณ
ผมรับประกันให้คุณนะ ว่าคุณจะไม่โดน complain นี่อาหารของคุณ
คือเจ้านายคะ
คุณหิวไม่ใช่เหรอ เอากินสิ กินเสร็จแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
คือเจ้านายคะ มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
คุณจำไว้นะ คุณไม่ทำความดี ไม่มีใครเขาว่าคุณ แต่คุณไม่ควรไปทำร้ายใคร คุณกลับไปเรียนรู้พื้นฐานความเป็นคนก่อน แล้วคุณก็กลับมาทำงาน
นี่คุณไม่พอใจเหรอ พูดแค่เนี้ยทำไมไม่พอใจ ขี้น้อยใจเหมือนผู้หญิงไม่ได้ ทำไม ฉันพูดถึงอดีตของคุณน่ะ คุณไม่พอใจฉันเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้น คุณอย่าคิดมากนะ ที่รัก คุณรอนานไหม หิวหรือยัง
รอนานมาก แล้วก็หิวมากด้วย นี่อะไรอ่ะ โห ซื้อมาทำไมเนี่ย มีสมองปะ ของพวกเนี้ยจะใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
คุณ มีอะไรกลับบ้านก็คุยกันก็ได้
นี่คุณไม่พอใจเหรอ พูดแค่เนี้ยทำไมไม่พอใจ ขี้น้อยใจเหมือนผู้หญิงไม่ได้ คุณ
แกเป็นไงบ้าง ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าแกจะลงเอยกับพี่ฟู
นี่แก ก็พี่ฟูอ่ะโดนผู้หญิงทิ้งมา ถ้าเกิดว่าฉันไม่ตอบตกลงคบกับเขาอ่ะนะ ป่านเนี้ยก็คงอยู่เป็นโสดแล้วแหละ
คุยอะไรกันสาวๆ
พอดีว่าซูเขาถามเรื่องของเราสองคนนะคะ จริงไหม
ค่ะ ตอนสมัยเรียนอะแกไม่กล้าสารภาพบอกรักพี่ฟูสักที
แหมแก ก็ตอนนั้นน่ะ พี่เขาอ่ะ ผู้หญิงเยอะจะตาย อีกอย่าง ตอนนั้นก็ยังเรียนไม่จบด้วยนะ งานก็ยังไม่มีทำ ก็ได้ฉันกับพ่อนี่แหละ ช่วยไว้ให้มาทำงานที่บริษัท ก็เลยได้ดิบได้ดีจนถึงทุกวันนี้ จริงไหมคะ อ๋อและอีกอย่างนะแก ตอนนั้นน่ะ ฉันรู้สึกว่า ฉันรักพี่เขามาตั้ง7 ปีนะ แต่สุดท้ายก
แก
็
สายเข้าแป๊บนึงนะ
อ๋ออืม
คุณ ที่คุณไม่สบายอาการดีขึ้นยัง
ก็ดีขึ้นแล้วอะค่ะ ทำไม ฉันพูดถึงอดีตของคุณน่ะ คุณไม่พอใจฉันเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้น คุณอย่าคิดมากนะ
เออแก จะว่าไปบ้านแกก็สะอาดดีเนาะ
แหม แก ก็ทั้งบ้านเนี่ย พี่ฟู่อ่ะเขาเป็นคนจัดการหมดทุกอย่างเลย ทั้งห้องนอน ห้องน้ำ ฉันน่ะ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย แต่จะว่าไป ฉันน่ะนะ ถนัดงานนอกบ้านมากกว่า ถ้าเป็นงานในบ้านน่ะ ต้องพี่ฟู่เขา จริงไหมคะ อ๋อคุณไปปอกผลไม้ให้ฉันหน่อยสิ คุณคะ เราคบกันมาตั้ง7 ปีนะ คุณก็รู้อะว่านิสัยฉันเป็นยังไงอะ แล้ววันนั้นอะ ฉันก็พูดถึงคุณแค่นิดเดียวเอง
ทำไม ทุกครั้งที่คุณหงุดหงิด ที่คุณอารมณ์เสีย คุณก็ต้องมาลงกับผมตลอด คุณเอานิสัยที่แย่ที่สุดของคุณ มาลงกับคนที่คุณบอกว่ารัก คุณชอบทำให้ผมเสียหน้า ทำให้ผมเสียศักดิ์ศรี ใช่ เราเป็นคนรักกัน แต่คนรักกัน เขาต้องให้เกียรติ และถนอมน้ำใจกันบ้าง
คุณคะ คุณอย่าทิ้งฉันไปได้ไหมคะ หรือไม่พรุ่งนี้ คุณอยากกินอะไร ฉันตามใจคุณทุกอย่างเลยแต่คุณอย่าไปได้ไหมอะ
อย่าทำร้ายความรู้สึก ของคนที่คุณรักมากที่สุด ความรัก คือการเคารพ และเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ทำดีต่อกัน รักษาน้ำใจกัน ก่อนที่จะไม่มีโอกาส
พี่เอาเงินที่เราจะใช้แต่งงานยืมให้พี่การเนี่ยนะ
ก็ลูกชายแกป่วยหนัก ภรรยาแกก็เพิ่งตกงาน จะให้ผมเห็นเพื่อนลำบากแล้วไม่ช่วยได้ยังไงล่ะ
แล้วงานแต่งงานของเราล่ะ กว่าฉันจะคุยกับพ่อแม่ไม่เอาค่าสินสอด แล้วดูตอนนี้สิ เงินแต่งงานก็ไม่มีแล้ว
เออ เดี๋ยวพี่หาวิธีเอง
พี่เลือกมาเลยนะ ระหว่างเพื่อนพี่กับฉัน พี่จะเลือกใคร
เหมย คุณอย่างงี่เง่าได้ปะคนตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่อายเขาบ้างเหรอ
ใช่ ฉันมันงี่เง่า พี่อยากเป็นคนดี พี่ก็เป็นไปคนเดียวเลยนะ ฉันไม่เอาด้วยแล้ว
เดี๋ยวก่อน เออ ไปเลย
เฮ้ย ไปนู่นแล้ว ยังไม่รีบตามไปอีก
ไม่ตาม ผมไม่ผิดสักหน่อย
เรื่องนี้มึงยังบอกว่ามึงไม่ผิดอีกเหรอ
พี่ว่าผมผิดตรงไหนอะพี่ ผมไม่คิดเลยว่าเธอจะเห็นแก่ตัวขนาดนี้ เรื่องงานแต่งแต่งช้าหน่อยจะเป็นอะไรไป แต่นี่หลานป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลต้องการใช้เงินรักษาด่วนนะพี่
มึงว่าเขาเห็นแก่ตัว แล้วมึงให้โอกาสเขาไม่เห็นแก่ตัวหรือยัง เรื่องงานแต่งอ่ะ มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะเว้ย แต่นี่มึงเอาเงินที่จะแต่งงานไปยืมให้คนอื่น อย่างนี้อ่ะมึงไม่เห็นแก่ตัวกว่าเหรอ
ก็ผมกลัวเธอไม่ยอมเนี่ยสิ
ไอ้กุ้ย การยืมเงินให้คนอื่นอ่ะ มันคือการช่วยเหลือ ถึงมึงไม่ยืมมันก็ไม่ผิดหรอก น้องก็แต่งงานกับมึงอ่ะ สินสอดสักบาทเขาก็ไม่เอา พ่อแม่เขาก็รอแค่มึงจัดงานแต่ง ดูที่มึงทำสิ ว่ายืมเงิน มึงก็ยืมเงินให้คนอื่นเลยโดยไม่ปรึกษาเขาสักคำ การกระทำของมึงเนี่ย ในสายตาน้องเขาหมายความว่าไงรู้ไหม ก็คือมึงไม่รักเขาเลย มึงไม่อยากแต่งงานกับเขาไง
ทำไมผมจะไม่อยากแต่งงานกับเธอล่ะ
แต่เธอคงรู้สึกไม่ได้ว่ะ สิ่งที่เธอรู้สึกได้อะในใจมึงอะมันมีแต่เพื่อน มึงไม่เคยมีเธอในหัวใจเลย
แต่เธอก็ไม่ควรให้ผมตัดขาดจากเพื่อนนี่
ไอ้ซื่อบื้อเอ้ย มึงยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เรื่องที่เธอโกรธมึงอะมันไม่ใช่เรื่องที่มึงยืมเงินหรอก ง่ายๆเลย ก็คือมึงไม่เห็นความสำคัญของเธอไง
งั้นผมต้องทำไงอะพี่
กุ้ย ลูกผู้ชายอ่ะ รักเพื่อนได้ แต่ก็ต้องเคารพเมียเว้ย รีบขึ้นรถสิ
พี่มาหาฉันอีกทำไม
ที่รัก ผมผิดไปแล้ว เมื่อกี้ผมไปหาเพื่อนกันมาแล้ว พอแกรู้ว่านี่เป็นเงินที่เราจะใช้แต่งงาน แกก็รีบคืนให้ผมเลย
นี่พี่ไม่เข้าใจฉันอีกเหรอ
ผมเข้าใจแล้ว ผมผิดเองที่ไม่ปรึกษาคุณแล้วตัดสินใจคนเดียว ผมผิดเองที่เห็นแก่ตัว และไม่คิดถึงความรู้สึกของคุณ ผมผิดเองที่ลืมว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผม ผมขอโทษนะที่รักศักดิ์ศรีมากจนเกินไป ชีวิตนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของผมก็คือการได้รักคุณ ผมสัญญานะ ต่อจากนี้ไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะคิดถึงคุณเป็นคนแรกเสมอ แต่งงานกับผมนะ
เงินพี่เอากลับไปให้พี่การรักษาลูกก่อนนะ ชีวิตคนสำคัญที่สุด
แล้วงานแต่งของเราล่ะ
งานแต่งของเราก็เลื่อนไปก่อน เพราะฉันรู้ว่าฉันสำคัญที่สุดในชีวิตพี่แล้ว
ฮัลโหลที่รัก ขอบคุณมากนะ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อครอบครัวของเรา ผมกำลังจะกลับไปหาคุณนะ